นักศึกษาหนุ่มอินเดียเดินทางถึงโตรอนโตในคืนที่อากาศหนาวเหน็บ เสียงเครื่องบินแล่นผ่านฟ้าสีดำสะท้อนแสงไฟเมืองระยิบระยับ เขากระชับเสื้อโค้ทแน่นเมื่อก้าวออกจากสนามบินที่เต็มไปด้วยผู้คน กลิ่นกาแฟคละเคล้ากับกลิ่นบุหรี่ในลานจอดรถจางๆในอากาศเย็น ชื่อของเขาคืออายันนักศึกษาวัย 22 ปีจากมุมไบ ดวงตาคมกริบส่องประกายทั้งความหวัง และความลับที่ไม่อาจบอกใคร เขามีเพียงกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ และฝันถึงอนาคตที่ร่ำรวย แต่เส้นทางนั้นจะพาเขาไปสู่บางสิ่งที่อันตรายเกินคาดคิด อายันเริ่มเรียนในมหาวิทยาลัยใหญ่ใจกลางเมืองโตรอนโต ห้องเรียนกว้างเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ และกลิ่นกระดาษใหม่ เขานั่งเงียบที่มุมห้องสายตามองผู้คนที่ต่างจากโลกของเขา ทุกสิ่งดูใหม่ และน่าตื่นตาตื่นใจแต่ก็แฝงความโดดเดี่ยว กลางวันเขาเรียนหนักแต่กลางคืนเขาทำงานเสิร์ฟในร้านอาหารหรู เสียงช้อนส้อมกระทบจานดังประสานกับดนตรีแจ๊สเบาในร้าน กลิ่นสเต็กย่างและไวน์แดงแรงๆอบอวลไปทั่วบรรยากาศ และที่นั่นเขาได้พบผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขา เธอสวมชุดเดรสไหมสีดำสั้นที่แนบกับรูปร่างสง่างาม รอยยิ้มของเธอทำให้ทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง ผมสีน้ำตาลทองเงางามสะท้อนแสงไฟระยิบระยับเหนือบาร์ เธอชื่อเมลิสสาเศรษฐีนีวัยกลางคนที่ใครๆก็รู้จัก สามีของเธอคือเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ชื่อดังในแคนาดา ชื่อเสียงเงินทองทำให้เธอดูไกลเกินเอื้อม แต่สายตาเธอที่มองมาหาอายันเต็มไปด้วยความสนใจแปลกๆ เหมือนมีกระแสไฟแล่นผ่านเมื่อสองสายตาประสานกันครั้งแรก คืนนั้นอายันยกแก้วไวน์ไปเสิร์ฟโต๊ะเธอ มือสั่นเล็กน้อยเพราะสัมผัสถึงแรงดึงดูดประหลาด เมลิสสากระซิบคำขอบคุณเสียงนุ่มแฝงเลสไนน้ำหอมราคาแพงของเธอหอมอบอวลและติดอยู่ในจมูกเขา ไม่กี่วันต่อมาเธอกลับมาที่ร้านอีกครั้ง ครั้งนี้เธอนั่งคนเดียวจิบไวน์ช้าๆด้วยสายตาที่ค้นหา อายันเดินผ่านเธอยื่นนามบัตรสีทองวาววับให้เขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ใครก็ไม่อาจคาดเดา เธอชวนเขาไปบ้านหรูชานเมืองริมทะเลสาบ บ้านใหญ่สีขาวสะท้อนเงาจันทร์เหนือผิวน้ำสงบ ภายในตกแต่งด้วยภาพศิลปะราคาแพง และเฟอร์นิเจอร์หรูหรา กลิ่นไวน์และกลิ่นกุหลาบสดจากแจกันผสมกันอบอุ่น อายันก้าวเข้าไปด้วยหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยทั้งความตื่นเต้นและความกลัว เมลิสสาพาเขาไปยังระเบียงกว้างที่มองเห็นเมืองไกลๆ แสงไฟระยิบระยับสะท้อนในดวงตาของเธอเหมือนเปลวไฟ คืนนั้นเธอจูบเขาภายใต้ฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว สัมผัสของเธอร้อนแรงจนเขาลืมทุกอย่างรอบตัว เสียงน้ำในทะเลสาบกระทบฝั่งแผ่วเบาเหมือนจังหวะหัวใจ ทุกสิ่งดูเหมือนฝันที่ไม่มีวันลืม แต่ในมุมเงามืดของบ้านหรูนั้น มีเงาแฝงตัวอยู่หลังม่านหนาหนัก เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นแล้ว หายไปในความมืด อายันรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล วันต่อมาเธอเริ่มโทรหาบ่อยขึ้น น้ำเสียงอ่อนหวานแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดลึกลับ เธอบอกว่าเบื่อชีวิตแต่งงานที่เต็มไปด้วยหน้ากาก เธอต้องการใครสักคนที่เข้าใจเธอจริงๆ อายันฟังและรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในความสัมพันธ์ต้องห้าม เขารู้ว่าสามีเธอเป็นคนทรงอิทธิพลและอันตราย แต่เสน่ห์ของเมลิสาทำให้เขาไม่อาจถอยหนี เหมือนถูกผูกมัดด้วยโซ่ทองที่หอมหวานและเจ็บปวด ไม่ช้าเขาย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดหรูที่เธอจัดหาให้ ห้องนั้นเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูและกลิ่นดอกลิลลี่ ทุกเช้าตื่นขึ้นมาเขามองเห็นวิวเมืองกว้างสุดตา เสียงรถยนต์และไซเรนแว่วเข้ามาเป็นดนตรีประจำวัน แต่แม้จะดูเหมือนสวรรค์เขากลับเริ่มรู้สึกกดดัน เธอเริ่มถามถึงแผนการเรียนและอนาคตของเขา สายตาของเธอบางครั้งแฝงความเย็นชา เหมือนมีสิ่งที่เธอต้องการจากเขามากกว่าความรัก คืนหนึ่งเธอถามตรงๆว่า เขาต้องการอยู่ถาวรในแคนาดาหรือไม่ คำถามนั้นกรีดเข้าไปในใจอายันเหมือนคมมีด เขาเงียบงันหัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เธอยิ้มบางๆแล้วเอื้อมมือจับแขนเขาแน่น บอกว่าเธอสามารถทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น เธอพูดถึงเอกสารและโอกาสที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เสียงของเธอหวานแต่แฝงแรงกดดันเย็นเยียบ และนั่นคือครั้งแรกที่อายันเริ่มสงสัยว่าความรักครั้งนี้คืออะไร จากนั้นไม่นานเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากเพื่อนในร้านอาหาร มีข่าวลือว่าเมลิสาเคยมีเรื่องอื้อฉาวกับชายหนุ่มหลายคน แต่ทุกครั้งเรื่องราวก็หายไปอย่างลึกลับไม่ทิ้งร่องรอย อายันนั่งฟังด้วยความรู้สึกเหมือนเลือดเย็นเฉียบไหลในเส้นเลือด เขามองเธอที่นั่งยิ้มอยู่ข้างๆด้วยสายตาสับสน ไม่รู้ว่าเธอเป็นเพียงผู้หญิงที่แสวงหาความรัก หรือเป็นใครบางคนที่กำลังปั่นหัวเขาเข้าสู่วังวนอันตราย และในความเงียบสงัดของคืนถัดมาเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าแปลกๆอีกครั้ง เสียงฝีเท้ายังคงดังสะท้อนในโถงมืดของคอนโดหรู อายันสะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อชุ่มเต็มหน้าผาก เขาแน่ใจว่าไม่ได้ฝันแต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง เพดานสูงเงียบงันมีเพียงเสียงแอร์เย็นวิววิว กลิ่นดอกลิลลี่ในแจกันข้างเตียงเหม็นคาวแปลกๆ เขาลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงมองออกไปยังเมืองมืด แสงไฟไกลๆระยิบระยับแต่เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน ความเงียบทำให้เสียงหัวใจตัวเองดังชัดจนแทบทนไม่ไหว เช้าวันถัดมาเมลิสาโผล่มาที่ห้องโดยไม่โทรบอกล่วงหน้า เธอยิ้มหวานพร้อมถุงของขวัญราคาแพง น้ำหอมของเธออบอวลจนกลบกลิ่นอับเมื่อคืน เธอบอกว่าอยากมาเซอร์ไพรส์แต่สายตาเธอเหมือนกำลังสำรวจ เหมือนกำลังมองหาบางสิ่งที่เธอคาดว่าจะพบ อายันถามว่ามีใครมาที่นี่เมื่อคืนหรือเปล่า เธอหัวเราะเบาๆบอกว่าเขาอาจแค่คิดไปเอง แต่รอยยิ้มเธอดูแข็งเกินกว่าจะเป็นเรื่องตลกจริงๆ ต่อมาเธอพาเขาไปงานเลี้ยงที่คฤหาสน์ของสามี บ้านใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขามองลงไปยังทะเลสาบ เสียงรถหรูแล่นเข้ามาไม่หยุดพร้อมกลิ่นซิการ์และแชมเปญ แขกสวมชุดหรูหราพูดคุยกันเสียงดังราวกับตลาดหุ้น อายันยืนข้างเมลิสสาด้วยความรู้สึกแปลกแยก ทุกสายตาหันมามองเขาเหมือนเป็นของเล่นแปลกใหม่ สามีของเธอโผล่มาในชุดสูทราคาแพง สายตาคมกริบจ้องอายันด้วยรอยยิ้มที่ไม่อบอุ่นเลย เขายื่นมือจับมืออายันแน่นจนเจ็บ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องแต่แฝงความเย็นเยือก เขาถามถึงการเรียนถามถึงอนาคตถามซ้ำจนเหมือนสอบสวน อายันตอบสั้นๆ เหงื่อซึมออกเต็มฝ่ามือ เมลิสสาเปลี่ยนเรื่องทันทียิ้มกว้างกลบความตึงเครียด แต่ในสายตาของสามียังเต็มไปด้วยความระแวง ทั้งคืนนั้นอายันแทบไม่แตะอาหาร กลิ่นแชมเปญทำให้เขาคลื่นไส้จนอยากออกไปให้พ้น หลังงานเลี้ยงเมลิสสาพาเขาขึ้นรถส่วนตัว เสียงเครื่องยนต์ดังต่ำตัดกับความเงียบในรถ เธอบอกเขาอย่าไปสนใจสามี บอกว่าสามีมีคนรักลับมากมายไม่สนใจเธอแล้ว เธอกระซิบว่าเธอต้องการเพียงเขาคนเดียว แต่ประโยคนั้นเหมือนคำสาปที่บีบคอเขาแน่น เธอหันมาถามเรื่องเอกสารการย้ายถิ่นอีกครั้ง สายตาเธอจ้องตรงเหมือนต้องการคำตอบทันที อายันพยายามเลี่ยงแต่เธอกดดันทุกครั้งที่เจอ เธอเริ่มพูดถึงทนายและขั้นตอนที่เธอจัดการได้ เธอบอกว่าเขาจะไม่ต้องกังวลเรื่องวีซ่าอีก คำพูดนั้นควรทำให้เขาสบายใจ แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงทอง ในห้องเรียนเขาเริ่มหลับบ่อยความคิดฟุ้งซ่านไม่หยุด เพื่อนบางคนถามว่าเขามีปัญหาหรือเปล่า เขาเพียงยิ้มจางๆไม่กล้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ใครฟัง คืนหนึ่งเขาเดินกลับคอนโดหลังเลิกงานเสิร์ฟดึก ลมหนาวพัดแรงจนเสื้อโค้ทไม่อาจกันได้ เขาสังเกตเห็นชายแปลกหน้าสวมหมวกแก๊ปยืนมองเขา ไฟถนนส่องให้เห็นเงายาวเหยียดที่ไม่ไหวติง อายันก้าวเร็วขึ้น แต่เสียงฝีเท้าก็ตามมาติดๆ เขาเลี้ยวเข้าซอยแคบหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด แต่เมื่อหันกลับไปชายคนนั้นหายไปในความมืด เหลือเพียงเสียงลมหวีดหวิวกับกลิ่นควันบุหรี่ลอยตามมา เขากลับถึงห้องด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดหวั่น บนโต๊ะมีดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ที่เขาไม่ได้สั่ง กลิ่นกุหลาบแรงจนคลุ้งทั้งห้อง ไม่มีการ์ดไม่มีชื่อผู้ส่งไม่มีคำอธิบาย เขานั่งนิ่งมือสั่นไม่กล้าแตะดอกไม้เหล่านั้น ประตูห้องยังล็อกแน่นแต่ของกลับโผล่มาเอง เหมือนใครบางคนแทรกเข้ามาในชีวิตเขาโดยไม่ขออนุญาต ความเงียบในห้องหรูเริ่มเปลี่ยนเป็นความน่ากลัวจนหายใจไม่ออก วันถัดมาเมลิสสาโทรมาด้วยเสียงอ่อนแรง เธอบอกว่าสามีเริ่มสงสัย และอาจให้คนตามเธอ อายันนึกถึงชายหมวกแก๊ปเมื่อคืนทันที เขาถามเธอตรงๆว่า เธอกำลังพาเขาไปสู่ปัญหาหรือไม่ เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ เธอบอกว่าไม่มีอะไรต้องกลัวถ้าเขาไว้ใจเธอ แต่เสียงเธอสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนปกปิดบางอย่าง ความเงียบนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลึกลงเรื่อยๆ ในวันเสาร์เธอพาเขาไปยังบ้านพักริมทะเลสาบอีกครั้ง อากาศหนาวจัดจนผิวน้ำเป็นแผ่นน้ำแข็งบางๆ ภายในบ้านกลับร้อนอุ่นด้วยเตาผิงไม้ กลิ่นไม้ไหม้คลุ้งไปทั่วห้องใหญ่ เธอเทไวน์ใส่แก้วแล้ว จ้องเขานานผิดปกติ เธอพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ที่แคนาดา พูดถึงชีวิตคู่ที่ไม่มีใครมาขวางกัน ทุกคำเหมือนโซ่ตรวนพันธนาการมากขึ้นเรื่อยๆ อายันเริ่มสังเกตเห็นแฟ้มเอกสารซ่อนอยู่ใต้โต๊ะกระจก กระดาษขาวบางแผ่นโผล่พ้นออกมาเล็กน้อย เขาเหลือบมองเห็นตราสัญลักษณ์ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หัวใจเขาเต้นแรงสายตาเมลิสสาแวววับเหมือนรู้ว่าเขาเห็นแล้ว เธอยกแก้วไวน์ขึ้นจิบช้าๆสายตาไม่ละจากเขาเลย อายันยิ้มฝืดๆแต่ภายในเต็มไปด้วยคำถามนับไม่ถ้วน ทุกความอบอุ่นแปรเปลี่ยนเป็นความระแวงที่กัดกินหัวใจ เขาเริ่มสงสัยว่าเขาเป็นแค่เครื่องมือในเกมที่ซับซ้อน คืนนั้นขณะเขากำลังจะกลับเธอกอดเขาแน่นผิดปกติ กลิ่นน้ำหอมเธอติดเสื้อเขาแรงจนเหมือนจะฝังลึก เธอกระซิบข้างหูว่าอย่าทิ้งเธอไปเด็ดขาด น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำสั่ง เมื่อประตูปิดลงเขายืนตัวแข็งในความมืด ความรู้สึกเหมือนมีสายตานับไม่ถ้วนจ้องตามทุกฝีก้าว และทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์สั่นในกระเป๋า ข้อความสั้นปรากฏขึ้นพร้อมเบอร์ที่ไม่รู้จักเพียงไม่กี่คำว่าเธอกำลังหลอกคุณ ข้อความบนหน้าจอมือถือยังสว่างวาบในห้องมืด คำว่าเธอกำลังหลอกคุณทำให้อายันตัวแข็งทื่อ เขาเหลือบมองรอบห้องเหมือนใครบางคนซ่อนตัวอยู่ ความเงียบกดทับจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัด เขาลองโทรกลับไปแต่สายถูกตัดทันที มือเขาสั่นจนแทบทำมือถือหล่นพื้น กลิ่นดอกลิลลี่ในแจกันเหม็นเน่าราวกับดอกไม้ตาย บรรยากาศอบอวลด้วยความหวาดระแวงที่ไม่อาจสลัดได้ วันถัดมาเมลิสสามาพบเขาที่คอนโด เธอยิ้มหวานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่รอยยิ้มดูแข็งและเย็นกว่าเดิม เธอถามว่าเมื่อคืนเขาหายไปไหน อายันตอบสั้นๆว่าเขาอยู่ในห้องทั้งคืน เธอจ้องเขานานเหมือนจับผิด กลิ่นน้ำหอมของเธอแรงจนทำให้เขาหายใจติดขัด บรรยากาศเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครอยากพูดออกมา คืนนั้นอายันนอนไม่หลับ เขานั่งที่โต๊ะมองไฟมือระยิบระยับ เสียงไซเรนดังห่างๆจากถนนด้านล่าง เขาตัดสินใจค้นโทรศัพท์หาต้นตอข้อความ เบอร์ที่ส่งมาไม่มีข้อมูลไม่มีชื่อไม่มีประวัติ เขาลองค้นในระบบกลับขึ้นว่าไม่พบหมายเลขนี้ หัวใจเขาหนักอึ้งเหมือนถูกกดไว้ด้วยก้อนหิน ความจริงเริ่มไหลลวนในหัวเหมือนพายุหมุน 2 วันต่อมาเขาไปเรียนสาย ฝนตกโปรยปรายทั่วโตรอนโตถนนเปียกลื่น ขณะเดินเข้าห้องเรียนเขาเห็นชายหมวกแก๊ปอีกครั้ง ชายคนนั้นยืนพิงกำแพงจ้องตรงมาที่เขา สายตานั้นเย็นชาจนเหมือนแทงทะลุหัวใจ อายันรีบก้าวหนีแต่เสียงฝีเท้าก็ตามหลังมาติด เขาวิ่งลงบันไดหนีเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้อง แต่เมื่อหันกลับไปอีกครั้งชายคนนั้นหายไปในอากาศ อายันนั่งหอบอยู่ข้างตึกน้ำฝนไหลผ่านเสื้อผ้าเปียกชุ่ม กลิ่นควันรถและน้ำฝนผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เขาสั่นไปทั้งตัวไม่แน่ใจว่าเพราะหนาวหรือกลัว เขารู้แล้วว่ามีใครบางคนตามเขาอย่างจริงจัง และคำเตือนในข้อความนั้นอาจเป็นความจริง คืนนั้นเขาตัดสินใจบอกเมลิสสา แต่เธอกลับหัวเราะและบอกว่าเขาเครียดเกินไป สายตาเธอสั่นไหวเหมือนกำลังปกปิดอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นไม่กี่วันเธอพาเขาไปที่ออฟฟิศทนาย ตึกสูงใจกลางเมืองเต็มไปด้วยกลิ่นหมึกพิมพ์และกาแฟ ไฟนีออนขาวสว่างจ้าทำให้บรรยากาศเหมือนห้องสอบ ทนายเปิดแฟ้มเอกสารเต็มโต๊ะแล้วบอกว่าทุกอย่างพร้อม เขาจะได้สิทธิพำนักถาวรในเวลาไม่นาน อายันนั่งฟังด้วยใจที่หนักเหมือนมีหินทับ เขามองชื่อในเอกสารแล้วหัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ ชื่อผู้สนับสนุนคือเมลิสสาในฐานะคู่สมรส เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอทันที เธอยิ้มหวานเหมือนเป็นเรื่องปกติ เขาพูดไม่ออกคำว่าคู่สมรสเหมือนเชือกรัดคอ เธอบีบมือเขาใต้โต๊ะแน่นเหมือนส่งสัญญาณเตือน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยแรงบีบคั้นที่เขาไม่เคยเห็น ทนายพูดต่อไปถึงข้อกฎหมายและข้อผูกมัด แต่เสียงเหล่านั้นกลายเป็นเพียงเสียงพร่ามัวในหัว อายันรู้แล้วว่าเขากำลังถูกดึงเข้าสู่กับดักจริงๆ คืนนั้นเขากลับห้องอย่างสับสน เสียงฝนตกกระหน่ำใส่หน้าต่างดังเหมือนกลอง เขานั่งบนเตียงพลิกเอกสารไปมา คำว่าแต่งงานและการย้ายถิ่นปรากฏซ้ำๆในทุกหน้า เขารู้สึกเหมือนตนเองถูกซื้อขายมากกว่าจะถูกรัก ในความเงียบโทรศัพท์เขาสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ส่งมาพร้อมรูปถ่ายจากกล้องมือถือ ภาพเขาและเมลิสซาอดกันในระเบียงคอนโด ข้อความใต้ภาพสั้นๆว่าเธอจะทำลายคุณ เลือดในกายอายันเย็นวาบทันที เขามองรอบห้องเหมือนทุกมุมมีตากล้องซ่อนอยู่ ผ้าม่านถูกดึงปิดแน่นแต่เขายังรู้สึกถูกจ้องมอง เสียงลมพัดผ่านช่องแคบเหมือนเสียงกระซิบ เขาพยายามโทรหาคนส่งแต่ไม่มีการตอบรับ ความจริงกำลังโผล่ขึ้นทีละน้อยเหมือนเงาในความมืด และเงานั้นกำลังคืบคลานเข้ามาหาเขาใกล้ขึ้นทุกที ไม่กี่วันต่อมาเมลิสาพาเขาไปงานเลี้ยงส่วนตัว จัดในโรงแรมหรูริมทะเลสาบที่ปิดเป็นการเฉพาะ ห้องบอลรูมเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับและกลิ่นไวน์เสียงดนตรีคลาสสิกดังแผ่วผสมเสียงหัวเราะของแขก เขาเดินเคียงข้างเธอท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่หัวใจกลับหนักอึ้งเหมือนมีหินพันรอบอก ระหว่างที่ทุกคนกำลังดื่มเขาเห็นชายหมวกแก๊ปอีกครั้ง ครั้งนี้เขายืนอยู่มุมห้องและยกกล้องขึ้นถ่ายตรงมา อายันชะงักเหงื่อไหลทั่วแผ่นหลัง เขาก้าวไปหาแต่ชายคนนั้นหายไปในฝูงชน กลิ่นควันซิการแรงขึ้นปกคลุมทั้งห้อง เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนคว้าง เขาหันไปหาเมลิสาแต่เธอยังยิ้มเหมือนเดิม เธอยกแก้วไวน์ขึ้นชนกับแขกอีกคน แววตาเธอวาววับเหมือนรู้ว่าเขาเห็นอะไร และในขณะเดียวกันสามีของเธอก็เดินเข้ามาใกล้ สามีเธอยื่นแก้วแชมเปญให้เขา รอยยิ้มกว้างแต่เต็มไปด้วยความเย็นเยือก เสียงเขาต่ำและหนักถามว่าอายันสนุกกับชีวิตใหม่หรือไม่ คำถามนั้นเหมือนการท้าทายที่แทงลึกถึงกระดูก อายันยกแก้วขึ้นแต่ไม่กล้าดื่ม กลิ่นแชมเปญแรงจนทำให้เขาคลื่นไส้ สายตาสามีคมกริบเหมือนมีดกำลังกรีดผิว และทันใดนั้นเสียงข้อความใหม่ดังขึ้นในมือถือเขา เขาแอบเหลือบมองหน้าจอแสดงภาพน่าตกตะลึง ภาพเมลิสากำลังกอดผู้ชายอีกคนในห้องเดียวกัน ข้อความใต้ภาพสั้นๆว่า เธอไม่ได้เลือกคุณเลย หัวใจอายันเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้น เสียงหัวเราะรอบตัวกลายเป็นเสียงโห่ก้องในหู เขายืนแข็งทื่อท่ามกลางแสงไฟและกลิ่นไวน์โลกทั้งใบเหมือนพลิกกลับด้านในพริบตา และเขารู้แล้วว่าความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะระเบิดออกมา เสียงหัวเราะในงานเลี้ยงยังดังก้องแต่ในหูอายันกลับเงียบสนิท ภาพบนหน้าจอยังคงชัดเจนเมลิสสากอดผู้ชายแปลกหน้าแนบแน่น ข้อความสั้นบาดลึกเหมือนมีดเธอไม่ได้เลือกคุณเลย เขามองไปรอบห้องฝูงชนเต้นรำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลิ่นไวน์แดงและซิการ์แรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลังขณะเขาจับแก้วแน่นจนแทบแตก สายตาสามีของเธอยังคงจ้องมองเหมือนรู้ทุกอย่าง แววตานั้นเต็มไปด้วยความเยาะเย้ยและคำเตือนที่ไม่พูดออกมา อายันรีบออกจากงานท่ามกลางสายตาสับสนของแขก ฝนโปรยปรายลงมาเปียกเสื้อโค้ทจนหนาวสั่น เขาเรียกแท็กซี่ด้วยมือสั่นน้ำเสียงแทบไม่ออก กระจกหน้าต่างเต็มไปด้วยหยดฝนสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ใครส่งข้อความใครถ่ายภาพ และใครกันแน่ที่หลอกเขา กลิ่นบุหรี่ลอยเข้ามาจากเบาะหลังทั้งที่ไม่มีใครนั่ง เขาหันกลับไปช้าๆแต่เบาะว่างเปล่าเพียงเงามืด เมื่อถึงคอนโดเขารีบปิดประตูล็อกทุกชั้น ความเงียบภายในห้องกลับน่ากลัวกว่าฝนข้างนอก กลิ่นดอกกุหลาบแรงจนคลุ้งเหมือนมีคนเพิ่งเอามาวางใหม่ บนโต๊ะกลางห้องมีแฟ้มเอกสารสีดำที่ไม่เคยเห็น มือเขาสั่นขณะเปิดออกภายในคือเอกสารตรวจคนเข้าเมือง แต่มีชื่อของชายหนุ่มหลายคนที่ไม่ใช่เขา ทุกชื่อถูกแนบกับเมลิสสาในฐานะคู่สมรสเช่นเดียวกัน วันที่แต่ละแฟ้มลงท้ายด้วยคำเดียวกันว่าหายตัวไป เลือดในกายอายันเย็นวาบมือเขาแทบจับแฟ้มไม่อยู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกประตูเหมือนมีใครยืนเฝ้า เขารีบปิดไฟและซ่อนตัวหลังม่านหนา เงาดำทอดผ่านใต้ประตูเสียงกุญแจลองไขเบาๆ เขากลั้นหายใจจนปอดแทบระเบิด เสียงนั้นหยุดไปชั่วครู่ก่อนเงียบหายเข้าความมืด เมื่อทุกอย่างสงบเขารีบเก็บแฟ้มยัดใส่กระเป๋า หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา รุ่งเช้าเขาไปพบเพื่อนที่ร้านกาแฟใกล้มหาวิทยาลัย กลิ่นกาแฟคั่วใหม่อบอวลปนกับเสียงเครื่องบดดังไม่หยุด เขาเล่าเพียงบางส่วนเกี่ยวกับแฟ้มและข้อความลึกลับ เพื่อนมองเขาเหมือนไม่อยากเชื่อแต่สายตาเต็มไปด้วยห่วงใย เพื่อนแนะนำให้เขาแจ้งตำรวจทันที แต่เขารู้ดีว่าสามีเมลิสสามีอิทธิพลมหาศาล การแจ้งตำรวจอาจทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายตรงๆ เขาจึงเก็บเงียบไว้แม้ในใจเริ่มแตกสลาย คืนนั้นเมลิสาโทรมาด้วยเสียงสั่นแปลกๆ เธอบอกให้เขามาหาเธอที่บ้านริมทะเลสาบ เธอบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่ต้องสารภาพ อายันลังเลแต่ความอยากรู้ผลักดันให้เขาไป ถนนมืดมิดมีเพียงเสียงล้อบดกับพื้นเปียกฝน บ้านใหญ่ส่องแสงไฟอุ่นแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือก เมื่อเขาก้าวเข้าไปกลิ่นกุหลาบแรงเกินทน ประตูปิดลงช้าๆเหมือนกรงขังขนาดใหญ่ เมลิสานั่งอยู่ที่โซฟาดวงตาบวมช้ำ บนโต๊ะมีขวดไวน์เปิดทิ้งไว้ครึ่งหนึ่ง เธอมองเขานิ่งก่อนพูดว่า เธอไม่สามารถหยุดทุกอย่างได้ เธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอทำแบบนี้ น้ำเสียงเธอปนความเสียใจและความสิ้นหวัง อายันใจสั่นถามว่าแล้วผู้ชายคนก่อนๆอยู่ที่ไหน เธอเงียบไปนานจนบรรยากาศหนักอึ้ง ก่อนเอ่ยเบาๆว่าพวกเขาไม่เคยมีโอกาสออกไปจากบ้านนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอก เขาก้าวถอยหลังจนชนผนังเย็นเฉียบ กลิ่นควันไม้จากเตาผิงเริ่มทำให้เขาคลื่นไส้ เธอลุกขึ้นเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เธอบอกว่าเธอไม่เคยมีทางเลือก ทุกอย่างถูกวางแผนโดยสามีของเธอ เขาใช้เธอเป็นเหยื่อล่อผู้ชายต่างชาติ แล้วเปลี่ยนพวกเขาเป็นเอกสารหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ อายันแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่แฟ้มในกระเป๋าคือหลักฐานชัดเจน เขาตะโกนถามว่าทำไมเธอถึงยังทำตาม น้ำตาเธอไหลแต่เธอส่ายหัวเบาๆ เธอบอกว่าถ้าไม่ทำเขาจะฆ่าเธอเหมือนกัน เธอเล่าด้วยเสียงสั่นว่าหลายศพยังถูกฝังไว้ใกล้ทะเลสาบ อายันตัวเย็นวาบเหมือนเลือดหยุดไหล เสียงลมพัดนอกหน้าต่างดังเหมือนเสียงโหยหวนของวิญญาณ ทันใดนั้นประตูบ้านเปิดออกดังปัง สามีของเธอก้าวเข้ามาพร้อมกลิ่นซิการแรงฉุน สายตาเขาคมเหมือนใบมีดจับจ้องตรงไปที่อายัน รอยยิ้มกว้างแต่เต็มไปด้วยความมืดมิด เขาบอกว่าอายันไม่ควรเข้ามาในเกมนี้ ทุกคำเต็มไปด้วยอำนาจและคำขู่ที่ชัดเจน อายันกำมือแน่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด เขารู้แล้วว่าคืนนี้อาจไม่มีโอกาสได้ออกไป บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ไฟจากเตาผิงสะท้อนเงาดำบนผนังเหมือนปีศาจ เมลิสสายืนนิ่งร่างเธอสั่นแต่ไม่กล้าพูด สามีเดินเข้ามาใกล้ช้าๆ พร้อมรอยยิ้มที่ไม่เลือน อายันถอยหลังจนหลังชนกระจกเย็นเฉียบ เสียงฝนข้างนอกดังเหมือนกลองศึกที่เต้นรัว เขารู้แล้วว่าความลับทั้งหมดเชื่อมโยงเข้าหากัน และเขาคือเหยื่อต่อไปในเกมอันตรายนี้ ในวินาทีนั้นเสียงข้อความมือถือดังขึ้นอีกครั้ง อายันหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น หน้าจอแสดงภาพใหม่ที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ภาพเมลิสสากำลังยื่นเอกสารให้ชายหมวกแก๊ป ข้อความใต้ภาพมีเพียงคำเดียวว่าเธอเลือกเขาแล้ว เลือดในกายอายันเย็นเฉียบดวงตาพร่ามัว เขาหันไปมองเมลิสสาที่ตอนนี้ไม่กล้าสบตา และเขารู้ทันทีว่าการทรยศครั้งสุดท้ายเพิ่งเริ่มต้นขึ้น